โซนนี้จะเป็น
งานไม้
งานไม้นะครับงานไม้
น่ารักดี
งานไม้เก่าๆเนาะ
ใช่
ใครที่ชอบแนวคลาสสิกคลาสสิก
ไปตกแต่ง บ้าน
นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนั้นมองเห็นเหมือนกับทำเป็นเรือ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงไปข้างหน้าครับน่าจะสัมภาษณ์ได้
นี่หรือเปล่า
เป็นไม้เก่า ขออนุญาตถ่ายเดี๋ยวนะครับ
อ๋อนี่ไงเรืออันนี้งานสั่งทำเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
นี่12,000
12,000 อืม
เดี๋ยวนะครับ
งานสั่งทำไม้นี้เป็นไม้อะไรพี่
เป็นไม้เก่านะ
ไม้เก่าอ๋อค่ะ
ไม้เก่า เรือสวยงาม12,000ครับเพื่อนๆ
อันนี้
12,000 นี่คือพอทำเสร็จนี้ไปส่งให้หรือว่าลูกค้ามารับเองคะ
อันนี้
ก็อันนี้ไปส่งให้ก็มันอยู่ไม่ไกลครับ
ไปส่งให้ อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้แบบไหนก็คือมีแบบมาให้พี่อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อน่าสนใจ
ก็มีแบบมาให้
ชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อพี่ลินนะที่
พี่ลินครับเป็นช่างฝีมือสวยงาม
12,000พี่ก้อยดูงานที่บ้านไหมเรือ
ก็เป็นงานตามสั่ง
อันนี้ งานตามสั่งโอเค
ครับ
ดาดฟ้า เป็นเรือไททานิก
อันนี้เป็นร้านตรงนี้ที่เดียวนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับแค่นี้ครับ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านช่างลินนะฮะ
ช่างลินนะครับนี่ครับเพื่อนๆที่ชอบงาน
ครับผม
สั่ง
ไม้
งานไม้สั่ง
ทำได้
สั่งทำได้ทุกอย่าง
ทำ
ทำบ้านหมาไหมคะคุณบ้านหมา
ครับงานไม้
ก็เป็นบ้านเป็นหลังอะไรก็รับอยู่โต๊ะเก้าอี้
มีงานสั่งทำ เป็นไม้เก่า
งานโต๊ะงานเก้าอี้งาน
ค่ะ
ประตูหน้าต่าง
อืม
จะมีแบบมาก็ทำตามแบบไป
โอ้มีแบบมาก็จะทำตามแบบของลูกค้าได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้ทำประมาณกี่วันครับเนี่ย
ก็อันนี้คือตอนทำไว้ช่วง โควิดทีแรก แล้วร้านเขาปิด
อืม
อันนี้เพิ่งจะเปิดกันเลย <laughs> ก็เริ่ม
เพิ่งเริ่มต้น
อ๋อก็เพิ่งมา
มาทำ
ทำใหม่
ทำจ้ะ
แต่ช่วงโควิดก็รอบแรกเลย
ทำ เป็นลำเรือเลยไหมครับ หรือทำแค่นี้
ก็ทำทั้งขึ้นรูปทั้งหมด
อ๋อขึ้นรูปลำเรือเลย
อ๋อไปนี่หรือเปล่าร้านก๋วยเตี๋ยวเปล่าพี่
ใช่ครับ
อ๋อร้าน
เอาไว้ไปนั่ง
ที่เรือ
ก๋วยเตี๋ยว
นั่งถ่ายรูปอะไร
ใช่ไหมคะ
เพราะว่า
พี่ทำคนเดียวเหรอ
ครับ
เก่งเนาะอืม ดีจ้ะ ใช้เวลาเป็นเดือนไหมคะพี่
ก็ถ้าทำแบบ อุปกรณ์อะไรครบๆไม่มีงานแทรกอะไรเข้ามาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
ไม่
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวใครอยากทำจะได้มาติดต่อครับ
นี่มาจากไหนนะฮะ
ขอนแก่นเรานี่แหละครับ
ได้มาเป็น เป็นบ้านเป็น
ที่เขารื้อเนาะ
พวกทำให้เคาน์เตอร์พวกตู้พวกอะไร ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง แต่ทำตาม รายละเอียดที่
ทำตามใจลูกค้า
ลูกค้าออกแบบมาที่เราออกแบบช่วยกันก็
ขอบคุณครับ